อะไรอะ Detective the
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Metronome ไม่มี เอ้า ค้าง อุ้ย โหลดผีดิ
I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
ต้องโหลดผี แน่ๆ โอเค เอากุญแจมา Discover video with capture โอ้โห ถ่ายภาพผีด้วย แล้วก็จับด้วย EMF ผีชื่อ คาเรน คลาร์ก หรือว่าต้องเรียกชื่อเต็มเขาวะ เขาถึงจะยอมพูดเนี่ย คาเรน คลาร์ก จำไว้นะ อ๋อ ถ้าเรียกชื่อ นี่ไงมันมีบอกอยู่ ถ้าเกิดเรียกชื่อจะโกรธ แล้วก็ตามไล่ทุกคนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขออ่านเกี่ยวกับเรื่องผีก่อนนะ ผมว่าผมไม่น่าจะเจอไอ้พวกนี้ช่วงแรกๆมั้ง ไม่งั้นก็โหดไป เมื่อกี้เราเจอแบบ แม่ไง เฮ้ย ลืมดูโอนิ โอนิ โอนิ is most active when people nearby อ๋อ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเขาบอกว่าโอนิ Demon แล้วก็ Revenant เนี่ยโหดนะครับ โอเค หวังว่าเราจะเจอพวกง่ายๆก่อนนะ เอาละ เราต้องวางแผนแล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เข้าไปตอนเริ่มต้น ขั้นแรกเลยเราคงไปหาก่อนว่าผีน่าจะอยู่ห้องไหนแหละ โอ้นี่ด้วยนะ เราน่าจะไปหาก่อนแหละว่าผีอยู่ห้องไหนนะครับ โอเค แล้วก็เอากล้องไปตั้ง ไฟฉาย ไฟฉายเล็กกับไฟฉายใหญ่นี่มันต่างกันไงวะ ไฟฉายเล็กนี่ไฟฉายกากด้วย อ๋อ ไฟฉาย UV เราคงต้องเอาอุปกรณ์ไปเซตก่อนแหละ แต่ว่าก่อนอื่นเลย โยนทิ้งไปก่อน เอาอันนี้ขึ้นมา เราเอา3อันนี้ไปเซตก่อน พร้อมไหมทุกคน ไป บ้านหลังเดิมครับ รอบนี้ เป็นงานมากขึ้นมั้ง <laughs> มั้ง แม่งเอ้ย น่ากลัวเนี่ย มันน่ากลัวจริงๆครับ ใช้ได้เลย โอเค เราพอรู้แล้วว่า อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เปิดไฟก่อนเลยฮะ อยากกันนั้นเลย โอเค เอา EMF ขึ้นมา เปิด ทำไมภาพมัน อ๋อ โอเค ห้องเยอะนะเนี่ย ห้องเยอะมาก ไม่ใช่ แต่ผีมันน่าจะยังไม่เลิก active ต่อ โอ้โห ทำไมภาพมัน แตกๆแฮะ ผมน่าจะต้องไปปรับอะ นี่ไง โห เป็นเส้นเลย เดี๋ยวต้องไปปรับ VSync นิดนึง ยังไม่มี EMF นะ ณจุดนี้นะครับ ยังไม่มี EMF ตรงนี้เปลี่ยนจุดฮะ โอเค เดี๋ยวนะเราต้องทำอะไรบ้าง เปิดประตู ภาพไม่ดีเลยตอนนี้คือภาพมัน ชิบหายละ แม่ง ตกใจแม่งตกใจโอ้ มันดับไฟแต่เนิ่นเลยฮะ ไอ้ผีเลว เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่ใช่ที่เดิมไม่ใช่ที่เดิม ไม่ใช่ที่เดิมไม่นะ ไม่นะ ไม่นะไม่ใช่ที่เดิมไม่ใช่ที่เดิม อ๋อนี่อ๋อ โอเค หูยขนลุก โอเคโดนแล้วหนึ่งทีหนึ่งทีเลยหนึ่งทีเต็มเต็มโอเคเลยโอเคเลยเขาเอาจริงครับต้องเอาจริงครับท่านผู้ชมครับผมไปละ Freezing Temperature เลย1 EA ครับผมณจุดนี้ณจุดนี้นะครับ EMF ไม่ดังฮะ ไม่ดังครับผมเต็มหน้าเลยครับเมื่อกี้มาเป็นเงามาเป็นตัว โอเค รอไปสัก10เลยโอ้ EMF แม่งไม่ดัง EMF แม่งไม่ดังเลยคืออะไรวะเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล EMF ไม่ดังฮัลโหล เดี๋ยววะ แต่เมื่อกี้เห็นเป็นเงานะน่าจะเป็นคนนะครับSpirit must stop Fingerprint Freezing Temperature แน่ๆฮะเมื่อกี้ Freezing Temperature เดี๋ยว ใส่ก่อน ยังไม่ทันได้อะไรเลย เอา อ๋อนี่ไงFreezing นะครับ Freezing Temperature แน่นอน มี3ตัวมียูเรด้วยว่ะ แต่เมื่อกี้ EMF มันไม่ดังเลยป่ะอยู่ดีแม่ง แห่เลยอ่ะ โอ้รีบออกมาเลย <laughs> รีบออกมาเลยฮะ โหยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยว่ะ คุณตีนนะเนี่ยเราอะ ไม่ได้เลยฮะ ไม่แต่มันมีภารกิจให้ดังอ่ะ แม่งเอ้ยไอ้ผีเลว ไอ้ผีเลวไอ้ผีชั่ว ผม โยนไว้ในห้องนี้แล้วกัน นะ ห้องนี้แน่ห้องนี้ชัวร์ชัวร์ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำอะไรวะอ๋อใช่ใช่ โอเควางไอ้ชิบหายแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงกดหยิบขึ้นมาดิ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ผมว่าห้องนี้ครับห้องนี้แน่ว่าติดปิดได้ไหมปิดไม่ได้เหรอ โอเคไม่เป็นไรห้องนี้แน่ฮะห้องนี้แน่ครับเดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์มาก่อน เราไปเอาอุปกรณ์มา เดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่าเอาอุปกรณ์มาก่อน ถูกแล้วไม่ใช่หรอ ถูกแล้วถูกทางแล้ว โอเค ถูกแล้วนี่ไง เห็นไหมโหแต่ว่ามันเห็นไม่เยอะว่ะ ไฟกระพริบด้วยนะฮะ เห็น ghost orb ไหมอะ ไม่เห็นนะ โฮกแรกของวันนี้นะครับ น้ำตาจะไหลEMF มันตรวจจับไม่เจอ เรื่องมันเอ้ยเดี๋ยวนะ หมดเวลาอ๋อหมดเวลาแล้ว ผมหมดเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไวมาก อาจจะเป็นแมก็ได้นะ Freezing Temperature เดี๋ยว Ghost Orb เราไม่เห็น Ghost Orb เราไม่เห็นแต่ว่า เราเอาไอ้เนี่ยไป โอเค กล้อง ต้องพยายามถ่ายให้ติดให้ได้อะนะ ต้องพยายามถ่ายให้ติดให้ได้ ยังอยู่อีกเหรอไอเสียงเนี่ย คาเรนคลาร์ก Hello Karen Clark you still there? Hey I just want to talk to you. Karen Clark Karen Clark you still there? I know you here talking to me. ไม่แฮะ ผมวางใหม่ก่อน เอาให้มันเห็นชัดๆ วางบนนี้ได้ไหมได้ โอเค ยังไม่เลิกร้องเหรอ ผมว่าน่าจะใช่แมวอ่ะ คิดว่าไงผมว่าน่าจะเจอตัวเดิม ผมว่าน่าจะเป็นแมวครับ ดับไปแล้วว่ะ ท่านผู้ชมคิดว่าไงผมว่าน่าจะเป็นแมว โอ้เมื่อกี้นี่นะ มี ghost orb ไหม ตรงนี้เห็นชัดนะผมว่าห้องนี้แหละ โอ้แต่ว่าไม่ได้เลย capture ภาพผี เอาวะ สู้ตาย แต่ผมเดี๋ยวแป๊บนึงผมเดาไว้ก่อน เผื่อตายผมคิดว่าน่าจะเป็นแม่ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแม่ หรือว่าแบนชีวะคือถ้าอิงตามตำนานเนี่ยอาจจะเป็นแบนชีก็ได้เพราะเราเจอกับผีผู้หญิงอยู่ ยังไม่จบอีกเหรอเอ้าเดี๋ยวนะอ๋อ spirit box เราเอาโยนไว้นี่หว่า เล่นไฟเก่ง โอเคลองดู แม่งล็อกประตูอัดหน้า แม่งล็อกประตูอัดหน้า มีนะซัง โอเคเมื่อกี้มันล่าครับ เมื่อกี้มันล่า รอซะผมทำอะไรไม่ถูกเลยเมื่อกี้ไกลมากเฮ้ยกระดูก โอเค เมื่อกี้มันปิดไฟล่าเมื่อกี้มันปิดไฟแห่แล้วล่าเลยฮะ แม่งเอ้ย เฮ้ย Clark you still there let me out let me fucking out <laughs> เขาโกรธจริงด้วยว่ะเขาโกรธมากเลยครับ แล้วจุดนี้ผมไปดู Sanity ผมก่อน แต่เราได้กระดูกมาแล้วนะโอ้นี่ไงมันสไลด์มัน อะไรวะ เราจับภาพ เมื่อกี้ผมไม่กล้าเปิดไฟฉายไม่กล้าหันไงเพราะว่า มันเข้าโหมดหันอยู่อะนะฮะผมพยายามดันออกหลายครั้งแล้วนะครับมันไม่ได้ไงแต่เราได้เห็นกระดูกแล้วนะ อ๋อหรือว่าเราต้องเก็บวะ เอาวะ เก็บก็เก็บมา ผมว่าน่าจะเป็นแมวอ่ะ ผมว่าผมค่อนข้างมั่นใจแล้วนะ เดี๋ยวไปเก็บกระดูกแล้วพอแล้วผมไม่สนละผมเอาดีกว่า ไปเอาคนที่เล่นเป็นมา ไปละ คาเล่น กะจะเล่นมุกก่อนออกมาสักหน่อย <laughs> ยังไม่ทันได้พูดเลย โอเค เฮ้ยนั่นไง Ghost Orb เห็นแล้ว กดผิด เห็น Ghost Orb นะครับ มี Ghost Orb Phantom Mare ผมว่า Mare ไปกลับบ้านไม่เอาแล้ว ไม่อยู่แล้วขี้เกียจ รำคาญเบื่อคาเรนแคลร์เนี่ย ผมว่า Mare เชื่อไหมมันเล่นงานคนตอนไฟดับด้วย โอ้ยูเล โอ้โห
Ready for you.
ยูเลว่ะ เสียใจ ยูเลเหรอ แป๊บนึงนะ เอามันดูไม่ได้นะเนี่ย โอ้แต่ว่ามันดุกว่า ก่อนหน้านี้เยอะเลยนะครับ ไม่มีนะ ไม่มีลายนิ้วมือ แล้วเขียนเปล่าสมุดอะ มันเล่นไฟ เชื่อมา